สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิชาแนลนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะทหาร
ทับเบิกค่ะ
เฮ้ยถ้าเบิกที่ไหนคะอะไรนะผาหัวสิงก่อน ระหว่างทางเราก็จะแวะผาหัวสิงภูภูฟ้าเพียงดิน ผาหัวสิง เอามือกล้องมือกล้องมาถ่ายหน่อย ไหนๆก็มาละ <laughs> มันเบี้ยวก็จับนิดนึงนะ จับตรงนี้นิดนึงถ้ามันเบี้ยวอ่ะ ถ้ามันเบี้ยวจับนิดนึงอ่าขอบคุณมาก เรามีมือกล้องมาด้วย
ครับอย่าลืมให้ทิปนะครับ
ถ่ายลง YouTube
ตรงไปพี่แล้วก็ เลี้ยวเข้าใน ใช่ พี่มาจากไหนครับเนี่ย
เห็นนั้นพอเห็นนั้นไหม
บางแสน
เห็นครับเห็น
โอเค มันมันนั่นขึ้นไปตามมา ตามมา <laughs> ค่อยจะพาเจ้าเที่ยวเขาไม่ต้องขึ้นไปทางเดินเรือวะ เขาจะมาขึ้นไปเถอะเนาะ
ยังครับ
มาค่ะ ให้มันเหนื่อยทำไมเฮ้ยต้องไปขึ้นข้างบนนู้นสิ นี่คืออะไรคะ แล้วทำไมเราต้องอยากไปทางโน้นนะ
อ่ะ ป้าเข้าไปตรงจุดนี้ก็ได้ก่อนป้าถ้าถ้าอีไทยข้างผ้าหัวสิ่งอ่ะเออเนี่ยเดิน
อยากไปสัมผัสโน่นนะ
ก็ต้องเดินเข้าไปนั่นแหละครับ
เดินเข้าไปก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยไปดิให้ทหาร
นี่ถ่ายนี่ก็ได้เนี่ย
ไม่เอาอยากสัมผัส
แต่มันก็บ่เห็นอย่างเดะ
ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
เฮาเฮาขึ้นไปถึงหั้นเฮาอีบ่เห็นผา
อยากไปเหยียบหัว นี่นี่คืออะไรคะ ผาหัวสิง
อ่าผาหัวสิง
เห็นหัวนะ
อ่า
ถ่ายตรงนั้น
ตรงนั้นก็ได้คุณไปไปตรงนั้น
ถ่ายเห็นจมูกมันด้วยดิ
ไปตรงนั้นนะครับ ไปตรงมุม
ถ่ายเห็นจมูกมันด้วย โอ้ภูต่ำอยู่นี่เองนะ อย่าไปเหยียบหัวมันนะ งานปัจจุบันเดี๋ยวเอง มาสัมผัสแล้วนี่นี่นี่เห็นชัดเลย ผาหัวสิง เฮ้ยรถมารถมา ผาหัวสิง มาค่ะ แล้วคุณนะขับ ขับรถมือเดียวนะ
นี่ถ้าจะผาหัวสิงเราต้องอยู่มุมนี้
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย
มันย้อนแสง
นี่เนี่ยเนี่ยผาหัวสิง
เดี๋ยวอัพเดี๋ยวถ่ายถ่ายอันนี้ก่อน
จะไปดูจะไปดูค่อยไปนั้น เห็นไหมเฮ้ยพยุงคือมันจะ
ถ่ายนี่ก่อน เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวถ่ายอันนี้ให้ก่อนอ่ะ
หัวสิง
หันหน้ามา
ต้องมีสองนิ้วนำมา เอามาถ่าย นี่คือให้เห็นหัว
นี่แหละเราจะเห็นก็ตรงนี้แหละ
ผาหัวสิง นี่จับจมูกเลยเนี่ย เห็นจับจมูกมันไหม เห็นจับจมูกไหมเห็นรูปไหม นี่ค่ะ นี่จะเป็นดั้งมันอันนี้เป็นหัว นี่เป็นกระโหลกอันนี้เป็นจมูกมันยาวด้วยเหมือนเลยอ่ะ สิงเลยจมูกยาวจังเลยอ่ะ <laughs> สิงธรรมชาติ สิงจมูกยาวมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย ได้สัมผัสละ ไงอยากขึ้นไปเหยียบหัวสิงจังเลยอ่ะ สีสวยเนาะ ว่าไงลูกพูดกันเลยดิ เอาทหารมาเหยียบหัวสิง เหยียบตรงหัวนี้เอาไทยไทยที่ไหน
ต้องต้องมามุมนี้มันจะค่อยเข้ากับ
อะไร
แหมมามุม
ทำไมถ่ายหัวสิง เราต้องยืนแบบนางแบบนะนางแบบเขายืนยังไงวะยืนไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวพุงต้องหุบพุง โอเคไหม
ครับ
ได้เห็นแล้วนะ
ถ่ายดินาง
หาหัวสิง
ถ่าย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 
เราจะถ่ายให้ไปเข้าเข้าเฟรมบ้างไปโชเฟอร์ไปเข้าเฟรมบ้างไป
อ่ะเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้ดู
โอเค
ถ่ายสัก
อืม เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้มันไม่เห็นหัวมัน โอเคเอามือแตะหัวมันหน่อย เฮ้ย
ถึงปะ
ยังไม่เห็นสูงไปเอาขึ้นอีกหน่อย ขึ้นอีกนึงโอเคได้ได้ตรงนี้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ จับหัวมัน ยกขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง หุบขึ้นหน่อยหนึ่งไหมเออเออได้รูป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 ดังมัน <laughs> รูปดังมัน รูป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 ดังมัน แล้วประมาณนี้ แล้วประมาณนี้ได้อยู่ รูปหัวเราจะรูปหัวสิง เราจะรูปหัวสิงรอบหนึ่ง เราจะรูปหัวสิง โอ้หัวสิงหัวสิงหัวสิงยาวมากจมูกยาวมากเลย <laughs> หัวสิงหัวสิง โอ้ยยังยังไปเยียบจังเลยตรงนั้นอ่ะ อยากได้ไปเหยียบหัวสิงจังเลย
ให้เขา คือบ่ได้เข้าไปกันหรอกวะเดี๋ยวนะ
มันต้องขับรถเข้าไปยังไปกับเมอยเติบ
อืม
อ๋อผมคิดว่ามันนั่นนะ
เราขึ้นตรงนี้ไหมล่ะ ขึ้นตรงนี้เถอะ
ขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย
ขึ้นตรงนี้เถอะ
ขึ้นข้างบนถ่าย
อันนี้ภูภูฟ้าเพียง
สามร้อยหกสิบองศา
ไม่ดีก็ต้องระวัง ขาดีดิไม่ไม่หมื่นนั่นเนี่ย มีมีที่จับอยู่
อุ๊ยไปทางนู้น
ตรงนี้ได้
ไม่มีที่เกาะเว้ย เดินอ้อม
มีที่เกาะอยู่ตรงโน้นมีที่เกาะ มันถ้ามันมาเมินจะขึ้นได้อยู่เหรอ เอาปะ
ขึ้นได้
ปีนเขา ผู้สูงวัยปีนเขา นี่มีที่เกาะอยู่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ เอานี้ เอานี้ดิ อืม นี่สุดยอดเลย นะ เห็นไหม
ครับเห็น
ขาหัว
มัน
เป็นจมูกเลยเนาะ
ครับมัน
เป็นดังยาวเลยเนาะ
ตรงนี้มันจะทึกราวด้วยมันติดราว
ไหน นี่ไปทางไหนแล้วนี่จะ <laughs> ขึ้นในบ้าน เฮ้ยทหารอยู่ไหนวะทหาร ทหารจ๋า มา
ขึ้นข้างบนดีกว่าปะขึ้นข้างบน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันถ่ายถ่ายรูปมือยางมาได้ ไวไวทหารไม่ไว
อุ้ยสวยจัง เขาถ่ายอันนี้เลย
ขึ้นไปทางไหนทางนี้
ที่ไหน ข้างหน้ามีที่ขึ้น
อันนี้อันนี้ที่ทางลมเขาเห็นนะทับะ
ครับ
ลมกาวอยู่ทางนั้นนะทับะ
บ่แม่นครับลมเก่าเขาอยู่นี่
แล้วทางนั้นเนี่ย
เนี่ย ไอ้ไอ้หันวัดผาสวนแก้วนั่นบ่
เหรอ
ครับ
เนี่ยเหรอ
อ่าที่เห็นอยู่หันวัดผาสวนแก้ว
เห็นแดนๆนะ
ครับคร่าวๆนะ
ขาวๆเนี้ยนะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเขกน้อย
อืม
อ่าแต่มุมมุมนั้นมันมันมัน
ไปผาซ่อนแก้วเดี๋ยวดูผาซ่อนแก้ว นี่คือผาซ่อนแก้ว
อ่าวัดผาซ่อนแก้ว
ที่เด่นๆนะ เด่นๆนะ
ขาวๆนะ
ขาวๆขยายเลย ขาวๆขาวๆพวกไหนไม่รู้ เอาถ่ายต่อ นี่คือมือกล้องของเรา มือกล้องของเรากิติมศักดิ์ <laughs> มาทหารมา ทหารโมถ่ายได้อยู่อ่ะ อันนี้คือต้นอะไรคะไม่ใช่ต้นปะ โมเมนอุ้ยดอกงามอ่ะ
อืม ต้นอย่างนั้นเขามาปลูก
ดอกดอกคริสต์มาสขาว คริสต์มาสสีขาว สวยงามมากเลย ทหาร ไม่มีกลิ่น สวย คริสต์มาสขาว ไม่ถ่ายดิ
เออ
เดี๋ยวไปแคบก็ข้องก็แคบเลยไอ้คลิปค่อยก็ได้ เออ ยิ้มหน่อย <laughs> ไป เดี๋ยวแคบกองไอ้ในคลิปค่อยก็ได้ ก้าวทีละขั้น ก้าวทีละขั้นแล้วก็ใช้หญ้า
มาเมื่อกี้เขาก็มากางเต็นท์ตอนตรงเนี้ย
ครับ
โอ้
มาจาก
แม่น
ที่กลางเต็นท์เลยนะ
ระยอง มาจากระยองพี่มาจากไหนครับบ้านพี่อยู่นี่แล้วแต่พี่เพิ่งขึ้นมา
ละ ที่เพิ่งมาครั้งแรก
โอ้วิว
โอ้เดี๋ยว หมูกระทะก็มากินนะ มีต้นคริสต์มาส
โอ้ยทางนู้นก็สวย
วนรอบ
นี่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 ถ่ายทางนี้ก็ได้เดี๋ยว ให้เขาคิดว่าเรามานอนรีสอร์ท
นี่ต้นซากุระมันจะเพิ่งออกดอกอันนี้
ฮะ
มันเพิ่งจะออกดอกซากุระ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ซากุระ เป็นเป็นใบใบใบเมเบิลอ่ะ
อืมไปครับ
คล้ายๆกับใบเมเบิลอ่ะ เนี่ย
สองสีอะ
ใบเมเบิล เมเบิล ร่วงเลย เมเบิลเมเบิลมันจะออกออกสีส้มที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขาจะปลูกแบบนี้
ถ่ายไปนี้ก็สวยนะ
หัวเบิกหัวเบิก เป็นต้นคริสต์มาส นี่ไม่ได้เดิน ที่เอามา ไปซื้อมา ที่เรามาตรงนั้น มาชมมาชม อะไรตรงนี้ เฮ้ยมันสวยมาก แล้วเราก็เดินตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีดอกไม้เลย ดอกเมี่ยงแห้งแล้ว มาถ่ายตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตลอดเลยเป็นเป็นทางเป็นทางที่เราขึ้นมาตะกี้อะค่ะ นี่นี่ร้อยเท่าไหร่แล้วถึงร้อยถึงร้อยถึงร้อยหักไหม
ครับร้อยขึ้นแล้วครับเนี่ย
ร้อยขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
ประมาณร้อยนึงอยู่นะเราเข้ามาเนี่ย จากโค้งเสร็จเราแวะได้ที่หัวผาเสียงก่อนแล้วก็ขึ้นทางนู้นใช่ไหมต้นอะไร
ครับขึ้นนั่นน่ะ ขึ้นที่รถวิ่ง
ขึ้นตามขึ้นตามที่เขามีบ้านนะใช่ป่ะ
อ่าบอบอแมนครับเนี่ยเนี่ยเส้นรางที่รถวิ่งวิ่งอยู่นะครับ
เนี่ยเหรอ ไปทางนี้เหรอ
เส้นนี้แหละขึ้นทางโน้น
อ๋อนี่นี่อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ เส้นนี้ขึ้นนู่นนู่นนู่น
แล้วลงไปทางนี้ไงขึ้น
นู่นเราลงตรงนู้นนะ
แล้วขึ้นไหนขึ้นทางนี้
อันขึ้นเลย
ขึ้นไปทางนั้นนะขึ้นภูอ่ะ
นู่นนะเขาก็ย้อนกลับคืนไปทางเก่า
อืมอืมอืมแล้วมันจะเลี้ยวขวาอ๋อ
เออที่ อ่าเดี๋ยว
อันนี้เป็นทางสำหรับขึ้นตะกี้อะค่ะ
ขึ้นมา ขึ้นมานี่ครับ
ทางนี้ขึ้นมา ทางที่ขึ้นมาตรงนี้ ไป ต่อ โอ้ยเอาไม้ไปตีหัวใคร <laughs> โอ้ยเป็นแนวน่ะเป็นแนวภูเขาหรือแนวหมอกน่ะ เป็นแนวภูเขาหรือแนวหมอก
น่าจะเป็นแนวหมอก
สวยงาม
แนวหมอกครับ
หมอกหรือเมฆเมฆหรือหมอก อุ้ยดูดิเนี่ยเราอยู่ข้างบนเลยนะข้างล่างจะเป็นไออะ เป็นชั้นเลยเนาะ
ครับ
เป็นชั้นเมฆแล้วก็เป็นเป็นละออง เหมือนพี่เอ็มอะแต่ไม่ใช่ที่นี่คือหมอกค่ะข้างบนจะเป็นเมฆ
ฟ้าไม่เปิด ข้างล่างฟ้าไม่เปิด ถ้าเปิดแล้วมันจะเห็นภูเขา
โอ้ข้างล่างฟ้าไม่เปิดเลยเนี่ย ข้างล่างฟ้าปิด มันจะสลัวสลัวเขาเรียกว่าฟ้าปิดมันไม่เปิด สวยจังเลยอ่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติยังยังแบ่งธรรมชาติยังแบ่งชนชั้นวรรณะเลยนะ <laughs> ชั้นเบาบางชั้นหนาโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ นั่นผูกปูน ไอ้นั่นผูกปูนปะ
ฮะ ครับภูภูข้างล่างภูปูนนะ
เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางอะไรนะ สายหิมาลัยอ่ะลมเย็นจากหิมาลัยมานะมาทับเบิกเนี่ย
ครับ
เออจากหิมาลัยมานะ เอ่อนักวิทยาศาสตร์เขาบอกมาหิมาลัยมาแต่พิษโลกผ่านผ่านบ้านเฮาผ่านทับเบิกผ่านลมเก่า จากหิมาลัยอ่ะ จะผ่านวัดพัดป่าภูทับเบิกนำ ไป ไปต่อ
เริ่มร้อนแล้วนะครับ
ที่ลอยไป
สี่ชั้นร้อนแล้วยังนี่สองชั้นยังร้อนเลยเนี่ย
จุดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่ร้อน ร้อนก็ทนเลยเพื่อ เพื่อความแบบสมจริงสมจัง เหงื่อออกก็ต้องทนเหงื่อออกก็ต้องทนนะ
เหงื่อออกก็ใส่เสื้อกันหนาวไว้
เหงื่อออกก็ใส่เสื้อนี้หนาวหนาวมาก ไม่สมใช่ไหมไม่สมกับบรรยากาศเฮ้ยไม่งั้นเสียฟอร์ม ไม่งั้นเสียฟอร์ม ก็รู้อยู่ข้างล่างสิบสามองศาแต่คิดดีเขาว่าข้างบนจะกี่องศา มีกางเต็นท์ด้วย
ยังไม่ตื่นนะ
ต้องเดินแบบสุภาพสตรีค่ะ เป็นภาษาดีแต่ขาขาไม่ดีคือเดินไม่ได้เดินได้ภูผา เต็นท์เมื่อคืนก็ยังขาดีเว้ย
วิวิว วิวข้างบนร้านกาแฟถ่ายได้ยัง
ขาไม่ดีค่อยๆหย่อนลง
ยังยังไม่ได้
เออ ขึ้นไปข้างบนเลยครับ
หย่อนลงแล้วก็ก้าวลงไป
ถ่ายตรง
แล้วก็สะดุดสะดุดหัวต้นทีนตัวเอง
ค่อยๆย่องย่อง
พอย่องย่องนอกมีลาวมีลาว มีลาวจ้ะ
จับราว
ผาหัวสิงหายหน่อย ผาหัวสิง จับลาวจับฝรั่งไม่ได้ ฝรั่งพึ่งไม่ได้ต้องพึ่งลาวค่ะ เฮ้ยระวังนะ หมุนก็ได้ไปเป็นมากัน ภูภูฟ้าเพียงดิน อยู่ตรงนี้เองได้สัมผัสแล้วค่ะ โอเค ถ่ายจับลาวด้วยนะ เพราะฝรั่งพึ่งไม่ได้
จับราวด้วย
<laughs> ฝรั่งพึ่งไม่ได้ต้องอาศัยลาวนี่แหละค่ะ เราเป็นคนลาวแต่ว่าเราต้องพึ่งพาลาว ฝรั่งพึ่งไม่ได้ โอ้สุดยอดเลย มือกล้องโอเค ขึ้นรถได้ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ภูทับเบิก แล้วเรากลับรถด้วยนะ เรากลับรถได้ติ
ได้ได้
ไปดิ ไป มาโดย
ไปจุดสูงสุดนั่นแหละ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยมาจากชลบุรี
สี่แปดหนึ่งหก สี่แปดหนึ่งหก
หนึ่งหกงวดที่แล้ว
สี่แปดหนึ่งหก ต้นซากุระ บ๊ายบายนะคะซากุระ โอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่เนาะ ปีนี้ก็ได้เจอกันแล้ว ซากุระซากุระ ค่อยๆค่อยๆก้าวย่าง กุลสตรีถือไว้ให้หน่อย ฮัลโหลคุณมาทำอะไรคะ
มาขึ้นมาดูผาค่ะมาดูผา
ฮัลโหลคุณมาทำอะไรคะ
เดินด้านข้างก่อน
เรื่องสูงค่ะ ค่ะยาว เรามาไหว้พระแต่ระหว่างทางระหว่างทางไปพระ
อย่าให้เสียเวลา
น้องเขาก็ไม่ให้เราเสียเวลา ก็พาเรามานี่ค่ะ โชเฟอร์ผู้ใจดีแนะนำสถานที่ให้เราด้วย กี่นาทีเนี่ย เพิ่งจะสิบสี่นาทีเอง ไวมากเลยอ่ะสิบหกนาทีนั่นคือกับโดนแท้ ฮะ สิบสี่นาทีนั่นก็
มันลงมามึงเนี่ย
เออขึ้นมาเนี้ย ที่เราวนไปวนมาเนี้ย ขึ้นมาที่สี่สิบนาทีแล้ว อันนี้อันนี้คลิปที่สอง นี่กำลังถอยหลังกลับรถ
อ่าไอ้หมูเคยมา
สู่เป้าหมาย คือวัดป่าสุทธโอ้ก็ไซเบิร์ดมาเที่ยวจังเนาะ สมกับบรรยากาศเที่ยวเมืองนอกแล้วนิดโอ้
หนาวหนาว
สวิตเซอร์แลนด์
หนาวจัด
สวิตเซอร์แลนด์
ไอ้หมูโทรมา
ดูตูดหน่อยตูดผ่านไหม ก็ชำนาญอยู่แล้วแหละ โอเค ต่อไปจุดจุดหมายต่อไปก็คือ
จ้าหมู
โอ้เย็นมากเลยนิดอืมสูดเต็มที่เลยเธอ ทหาร
เอาขึ้นไปไหนบอกเขามาทับเบิกเขาขึ้นมาทับเบิก อีมาไหว้พระ
อืม นะวิวสวย ตอนนี้เราก็จะไปนะ ไปที่วัดป่าภูทับเบิก
อ๋อ อ๋อ
โอ้ดูดิข้างล่าง
อ๋อ อืมอืม
อุ้ยดอกไม้ก็เหี่ยวหมดละ ดอกไม้แห้งอะนะ
อ๋อค่อยขึ้นมาทับเบิก
พันนี้
เออเดี๋ยว
พันเหี่ยวแห้ง
<coughs> เดี๋ยวถ้าถ้าบอนั่นนะอีเลยไป อ๋อ เออเออหมูหันไม่กลับเลยติ บ่ได้นอนบ่ได้นอนทำเออทำมาไหว้พระซื้อ
ดอกไม้สวย
ๆจ้ะจ้ะจ้ะ
ดอกกระดาษ
โอเคจ้ะ ไอ้หมูมาหับไปกินกาแฟร้านเขา
เลอ มาหาเทนนิสละ
บ่แมนมันหมูหมูพี่โลที่มันไกลับนะให้ไปแวะกินกาแฟแล้วทีนี้
มูลมา อ๋อ อ๋อ
อีมาหับไปน้ำ
อืม
อ๋อเขาขึ้นมาจากเพิ่มสำรวจเดี๋ยวกันถ้านั่นเราเห็นเลยไปแล้วก็ เปิดร้านใหม่เห็นแล้วยังอะ
อย่าง
โอ้ตรงทางขึ้นนี่ไปทางนี่แหละเลยทางเนี้ยพอคุณไปขึ้นไปหน่อยเดียว
อืมนี่เดี๋ยวนี้กลับเมื่อไหร่
เฮาว่ามื้อมันยังบ่กลับในกลับยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เพราะว่า
อื ม
อีไปลองกับพี่สาวเพชรบูรณ์จากมื้อสองมื้อ
อ๋อ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็เข้าวัดละ <laughs> ปฏิบัติธรรมละ
เพราะว่า เพราะว่า
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ฮะ
ยี่สิบใช่ไหมพรุ่งนี้
อืม
เออพรุ่งนี้ต้องเข้าวัดละ
เพราะว่าเพิ่น <laughs> เหมือนมานะ
อืม
เข้าไปไหว้เข้าไปหวัดดี แล้วทีนี้
อืม
น้องสาวว่า เอ๊ะเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็ให้ให้ใส่ก่อนพี่สาวเหรอแล้วทีนี้
เออ คนโตเหรอ
บอบอคนพี่สาวของพี่สุ
อืม
คนที่สาม
อืม
พี่สาวคนที่สามที่สี่
แล้วคนที่อยู่นี่พี่สาวคนนี้อะไร
พี่สุนี่คนที่หก
แล้วนี่คนที่เจ็ดเหรอ
บอไอ้บัตรคนที่เจ็ดเอาคนที่แปดมาน้องสาว
ไอ้บัตรคือผู้ใด
ผู้ชายเห็นเด็กล่ะ
เหรออ๋อคุณมีลูกชายเดียว
ผู้ชายเนี่ย
ห้องอาหารแตะห้องอาหารเตะหมอก <laughs> แตะนะคะไม่ใช่แตะ
แปดบอก
แตะหมอกยังมีหมอกให้แตะแล้วตอนนี้ไม่มีหมอกให้แตะแล้วค่ะหมอกหายแล้วอุ้ยก็เดี๋ยวฟ้าไม่เปิดอ่ะ
โอ้นกสวยจังพระเอ
ฤดูกาล อืม
อะไรนะเมฆเมฆ
ชั้นฟ้าชั้นเมฆกับหมอก
เมฆ
<laughs> เมฆแล้วก็หมอกข้างบนจะเป็นเมฆเมฆนี่คือสีดำคล้ำหมอกนี่เป็นสีขาวๆเหมือนควันน่ะใช่จะหมอกหรือควันไงเพลงเบิร์ดไงหมอกหรือควันน่ะ
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนโดมโดมอาชีโอ้มีแต่ฉี่ใครจะไปพักล่ะมีปลูกกระหล่ำริมทางด้วยหรือเขาปลูกได้กันก่อนเนาะปลากระหล่ำริมทาง
ใช้น้ำ
เนี่ย
อ๋อใส่น้ำหยด
ดอกจริงหรือดอก
ป้อม
ปลอม
the best view โอ้เราไป the- เราเราไป the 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 double best view ด้วยเมื่อกี้อะภูทับเบิกไม่บอกกิโลด้วยว่ากี่กิโลที่นี่คือภูทับเบิกค่ะต่อไปเราก็จะไปทางเข้าวัดป่าภูทับเบิกจะพาเข้าวัดแล้วค่ะดูวิวแล้วดูวิวแล้วก็พาไปวัดกันค่ะวอร์มกันอันนี้เป็นที่พักรถจะเป็นขายของของอ่า
ของฝากของ
ของฝากของที่เลือกสตรอเบอรี่นี่เราก็จะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปในส่วนที่แบบเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่จะไปภูหินร่องกล้าใช่ไหม
นะครับ
นี่อุทยานหินร่องกล้าแล้วหรือ
เขียนอุทยานภูหินร่องกล้า
อ๋อแล้วเรายังไม่เคยไปเลยภูร่องกล้าเนี่ย
ไปภูลมโล
บอกเนี่ยบ่จบที่มาจากเชียงใหม่อะ
เออ
หมู่หมู่แฟนเขา
อืม
โอ้ยนิดเนี่ยทางลัดไปบ้านแกเหรอเข้าเข้านครไทยอ่ะ
<laughs> เออ
เอ้าขับมาเมี่ยงมีแต่ปลาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ลงเลย <laughs>
มาหินล่องกล้าขอโอ้
อืม
อ้าวพออีกทีขึ้นภูทับเบิกอ่ะไอ้นิดมาทางไหน
<laughs>
<laughs> บอกเอาแล้วพี่ขึ้นทางไหนเนี่ย
จะเลี้ยวขวาแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีเส้นทางไปวัดป่าภูทับเบิกค่ะ
มานครไทยเหรอไปไกล อะไรคน
เราจะผ่านจะผ่านหมู่บ้านมง
คนที่นี่ยัง ยังบอกทางผิดบอกอ้าวหนูไม่ได้ขึ้นมาข้างหลัง
Police Station สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่าอ้าวทำไมสถานีตำรวจมาอยู่ข้างบนนะ
ให้บริการอย่างนี้
เอา สาขาสาขา
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันเป็นเคสลมเก่าที่
อืม
สาขาสาขาถึงสาขา
ถนนถนนเข้าวัดจะแคบเล็กน้อย ยังไม่ถึงวัดอะเป็นเข้าที่หมู่บ้านหมู่บ้านแมว หมู่บ้านแมวแดงเฮ้ยอย่ามาฟังเด้อเขาเอิญถ้าเอิญแมวแดงเขาเครียดให้จังเลยแหละแต่เอิญมงค่ะมง ปีก่อนนั้นค่ะแบบปฏิบัติธรรมช่วงกับวันวันปีใหม่ของเขาอันนี้โอ้ยเสียงเพลงเปิดหมดคืนหมดคืน เออปฏิบัติธรรมที่ทับเบิกอะ อืมมงเขาฉลองปีใหม่กันตั้งสิบมื้อสิบคืน เพราะว่าถนนนี้ก็ไม่รู้จักซ่อมแซมนะ ซ่อมเฉพาะช่วงตรงกลางไม่มีงบไปเนาะ
นี่มันเดี๋ยว่นี้มัน
นี
แต่มันกิน
กำลังอันนี้กันอยู่ระหว่างระหว่างป่าไม้กับ อบต
กรมทางอ๋อแล้วกับทางหลวงอะเหรอ
กับกรมทางเนี่ยกับทางหลวงเนี่ยทางหลวง
มันบ่แบ่งกันกิน
อ่าบ่แบ่งกันเฮ็ด
มันจะกินคนเดียว
คนใหญ่มันบ่ยอมกัน
มันก็เลยอดเลยก็เลยเป็นแบบนี้ประชาชนก็ต้องเดือดร้อนเลยอ่ะ
ก็เลย
ที่จริงสถานที่ที่ท่องเที่ยวแต่มันน่าจะนี่
เออมันต้องไปเขตอุทยานสิเราเจออีกแล้วเราเจอเสือโคร่งอีกแล้วตะกี้เราไปหาสิงห์มาเราลงจากสิงห์มาเสือก็ต้อนรับเราค่ะ
ตอน
<laughs> สิงห์กับเสือเนี่ยไหนเหนือกว่ากันทหาร
เยอะเลย อันนี้ต้นใหญ่กว่า
ทหารสิงห์กับเสือเฮ้ยสิงห์เหนือกว่าสิงห์เมตตากว่า
พอกันพอกันพอกัน ไม่ใช่ มันอยู่ข้างขวด
<laughs> ไม่เอา เฮ้ยเรามันจะเป็นตระกูลเดียวกับแม่สิงห์อะ คนละตระกูลเนาะ สิงห์อะ
เห็นกระเสือมัน
อันนี้ดอกจริงนะคะเนี่ยไม่ใช่ดอกปลอมนะ พญาเสือโคร่ง
ยังไม่บาน
ยังไม่บานกำลังผลิกำลังผลิดอก ยังไม่บานเถื่อ
นู่นนู่นนู่นยังไม่ทันบานเลย
โอ้ยข้างหน้าในบานแล้วซากุระอันนี้คือซากุระค่ะอันนี้คือซากุระไม่ใช่พญาเสือโคร่งนะเนี่ยเนี่ยซากุระค่ะ อันนี้อันอันอันซ้ายมือนี่คือพญาเสือโคร่งอันขวามือนี่คือว่าซากุระจากเชียแปน พญาเสือโคร่งนี่มาจากไหนเนี่ย พืชป่าธรรมชาติเห็นไหมพญาเสือโคร่งสวยอะ เราไม่ได้เห็นต้องไปภูลมโลเลยเนาะ
ครับ
เนี่ย
ต้องถูก
กำลังออกละภูทับเบิกก็มีค่ะ สวยงาม
ถูกเลิกเขาอาจจะเห็นตามป่า
ภูลมโลก็แย่ง เออปัน